บ้านที่11เปิดร้านหมูกระทะ ร้านหมูกระทะบุฟเฟ่หาพนักงาน2คน สวัสดีครับ เจ้าของไปไหน เจ้าของร้านหมูท้าไปไหน เฮ้ย มาละ ว่าไงคะ ชุดละกี่บาท แต่จริงเขาขายเป็นบุฟเฟ่นะเมื่อกี้ที่เราอ่านหน้าร้าน แต่ดูไงว่าเขาจะอันนี้หรือเปล่า150ค่ะ <laughs> นี่ไงคุณบอกว่าร้านหมูกระทะบุฟเฟ่เอาชุดใหญ่ครับ คะสรุปคุณขายเป็นบุฟเฟ่หรือว่าขายเป็นชุด เอาเป็น VIP หรือธรรมดาคะ VIP ครับ ระดับผม เฮ้ย ตรงนั้นมันก็ร้านอาหารอีกแล้วนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอแวะชิมหมูท้าก่อน เชิญด้านบนเลยค่ะ เฮ้ย เชิญด้านบนว่ะ อ๋อ นี่ไง ห้องเฟเดี๋ยว ไม่น่าจะใช่ อ๋อ ตรงนี้ ไม่อนุญาตให้เข้า เฮ้ยทำไมเยอะจังวะ ดูดิ คนเดียวค่ะ ใช่ผมมาคนเดียว แต่ว่าถ้าเขาทำระบบแบบว่ายังไงดี ยืนกิน มีท่ายืนกินนี่จะดีมาก ส่วนใหญ่เขาไปอัพแต่พวกบ้านใหม่อย่างเงี้ย รถใหม่บ้านใหม่ ไม่ได้อนุญาตให้เข้าชุบปุ๊บ <laughs> ไม่อนุญาตให้เข้า ผมแค่แวะชมเฉยๆ ดูแลลูกค้าด้วยนะ อ๋อ คนนี้ไงเฟ คิดเงินครับ ค่ะ200 บาทไอติมฟรีค่ะ เฮ้ย ไหนไอติมเราไม่เห็นอันนี้เลย หมูคุณเหนียวติดฟันมาก ค่ะ แต่ก็อร่อยดี ไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ที่ให้ไปไม่มีหมูนะคะ แล้วมันคือเนื้ออะไร ไม่มีหมูงั้นเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวนี่มันร้านหมูท้าดิ ไก่ค่ะ ร้านหมูทะ ร้านหมูท้าแต่ให้เนื้อไก่ หมูต้องสั่งเอาค่ะ <laughs> ก็ผมเอาชุดใหญ่ไง อะไรชุดใหญ่มีแต่ไก่เหรอ คุณสุดยอดมาก เดี๋ยวแล้วใครเข้าเอาไก่มาเป็นหมูกระทะวะ โอ้ยอ่ะให้กินฟรี ให้กินฟรีว่ะ เอาเงินไป ต่อไปก็ตั้งว่าร้านไก่กระทะซะ <laughs> ไปละ คุณเอาอีกไหม พี่ใจดีมากครับ ขอบคุณสำหรับเงินนะ นี่ร้านอาหาร โอ้โห ใช่ปะเนี่ย ไม่น่าจะใช่ เนี่ยร้านหมูกระทะ ถ้าเขาจะเสิร์ฟไก่ก็เอาเป็นไก่กระทะดิจริงปะ ไม่โต๊ะนี้นะฮะ ผมไม่เอาเอาเลยมันของพี่ พี่คนนั้นหญิง อ่านว่าอันไหนผมหิวหมูกระทะ อะไรวะนายคนนี้ สนใจให้แล้ว ไปไวเกินผมหิว อ่านทำไม บ้านผีสิง เฮ้ย ผมอยากดูอ่ะ ผมขอแวะเข้าไปสักหน่อยนะครับ เอ๊บโอ้นี่ไง เฮ้ย แล้วใครระเบิด เป็นโครงกระดูกนะฮะ เฮ้ย ใครอะมีเอฟเฟกต์ระยิบระยับเฮ้ย ใคร เราต้องนอนก่อน ปึ๊บ นี่ นอนในโลงศพ เฮ้ย เจ้าของบ้านมา <laughs> นอนในโลงศพอยู่ น่าจะเป็นอดัมหรือเปล่า เมื่อกี้มันระเบิดอะ เฮ้ย ผมแค่มาสำรวจบ้าน ผมไม่ได้มาปล้น เฮ้ย นี่ไงเตียงใคร เฮ้ย เสียงคนโดนแบน อ้าว บานแตก ด้านหลังรถมีร้านคาราโอเกะเอ้ยอย่ารีบไปดิ โอ้กำลังอ่านอยู่เลย แต่งรถยังไม่เสร็จ แล้วคุณก็กลับมาอันเดิมอ๋อเขาเปลี่ยนอยู่นี่เหรอร้านคาราโอเกะโอ้โห สกลนนแสพยาภาวนา อย่านำอย่าป้อนนะแมสจะได้จะได้ดาดาจะได้ตะเพื่อ เราเนี่ยอ่านเพื่อ อย่ากวน
มาหาเรื่องอยู่ดีๆก็จบตลกไม่ต้องจะไปเล่น Skibidi Tower Defense ปะ
เฮ้ยเล่นดิสนุกนะ
ไปเลย
ขิงเองครับผม
ใครจะไปอยู่กับฉันบ้าง
ไม่มีไม่ไปไม่มีหรอก
เพราะว่าฉันเลี้ยงมันอยู่ที่บ้าน
ผมไป เลี้ยงมาเลยเหรอไม่มีทางนี่สาวเลี้ยงมา
ฉันเลี้ยงหมาที่บ้าน
no
ไม่มีใครแล้วฉันไปก่อนนะ
ไม่ไปว้าวขอบคุณที่บอกเสียดายที่ฉันไม่ได้ถามไปเถอะเฮ้ยไปทำไมอ่ะคุณไล่คนนี้ทำไมเดี๋ยวถีบ อย่าไป
ฉันจะไปเล่นกับหมาฉันแล้วนะมาดูเธอแต่งตัวสิพูดแบบนี้ฉันไม่ให้ไป
ส่วนฉันจะไปเล่นกับงูเห่าแล้วนะเอ้าใครจะไปกับเธอล่ะ นี่เดี๋ยวผมไปเองเดี๋ยวผมไปเอง นี่อ่ะคือหมาผมนึกว่าเขาจะไปเล่นแบบชีวิตจริงเขาจะออกเกมแล้ว คุณมาเล่นกับหมาเนี่ยเหรอ เฮ้ยแต่นี่มันเป็นแมวอะ คุณสุดยอดมากหมาเธอไม่ขยับเลย คุณสุดยอดมาก เดี๋ยวเราลองเข้าไป คนอยากอยู่ด้วยดันแบน เนี่ยตอนแรกสองคนนี้เขาปฏิเสธเลยนะคนนี้จะพาไปอยู่ด้วยเหรอ แล้วผมเนี่ยผมอุตส่าห์อยากอยู่ด้วยเนี่ย ทำไมเราเข้าได้มันไม่แบนด้วย แล้วผมล่ะโดนแบนเต็มๆฮ่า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  ทำไมเธอลำเอียงอย่างนี้ล่ะสองมาตรฐานละหลังโว้อายุ18ไร สมัยอายุ18แล้ว เล่นด้วยได้ไหมบอดูดิคนอื่นแบนหมดเลยฮ่าทำไมอ่ะผมจะไปเล่นบาร์บี้แล้วต่อด้วยขี่ม้าโพนี่อันนี้แต่งตัวปั่นปะ18แต่งงี้น่าจะปั่นคืออะไรอายุ18แต่งแบบนี้ไม่ได้เหรอ อ๋อมันไม่อันนี้เหรอไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่สมส่วนไม่เข้ากันชัดละอ๋อเขาก็แต่งมั่วๆได้อายุเท่าไหร่ก็แต่งได้หมดแหละอะไรหรอ7หาร892เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้18ตอบได้ง่ายๆอ่ะ <laughs> จริงเหรอไม่แต่นี้มันจะเป็นจุดทศนิยมเนี่ยถ้าคุณเอา7หาร892ชัดเลยอายุ18จริงๆนะ7หาร892ปึ๊บเนี่ย7หาร892มันมั่วแล้วน่ะไม่ได้โกหกด้วย292คูณ8หาร9เท่ากับทำหมดโดยแค่ให้ใช้ได้แต่ละสูตรพิธีโกลัสงั้น32หาร570เท่ากับไม่รู้ง่ายนะผมว่าพวกนี้เนี่ยปั่นอยู่เด็ดเลยฮ่าอายุ18แล้ว18ตอบคูณไม่ได้หมออ้อยขึ้นยัง <laughs> หารได้18จริงดิพี่ เอ้าคนนี้มาจากไหนอีกเนี่ยทุกคนกำลังสงสัยในอายุคนนี้นะใช่7หาร76เท่ากับโม1ไม่น่าจะใช่ฮ่าฮ่าฮ่าเธอโกหกเหรอแปลว่าอะไรจริงๆไม่รู้ตายละครับ พวกนายอย่าไปบูลลี่พี่เขาสิ อังกฤษพื้นฐานล่ะงั้น8หาร96เท่ากับมันน่าจะ96หาร8นะนี่น่าจะลงตัวอยู่ใช่ปะได้เท่าไหร่วะ8 82เป็น96ไม่รู้ Are you stupid ไม่รู้แปลไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อย่างเดียว แต่เราอายุ18จริงๆ
18หรือ8เอาให้แน่
มอ
18พศอะไร
2548 2548ถึง2เดี๋ยวอะไรเนี่ย2548ลบ49เนี่ย2548ถึง49เหรอเขาจะหมายความว่างี้
คุยอะไรกันน่ะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวพศเกิดคุณก็ต้องมันก็ต้องให้แน่ชัดหรือเปล่า2539ไม่เชื่อไม่เชื่อใช่ไหมพศทำไมจะเป็น2548ถึง49วะพศเกิดต้องพศเดียวดิ2499
18แล้วจริงๆเม่นสีอะไร
ชิว <laughs> เฮ้ยคุณบูลลี่คนนี้ทำไมล่ะเพี้ยวเกิน565งั้นผมอายุ100 ปีเชื่อเปล่า
เมนมีไรมีไร
สีอะไรต่อไปขี้เกียจเถียงเด็กละกินข้าววันละกี่เม็ด <laughs> ฮ่าฮ่าเฮ้ย
วายกินมาม่า
ไม่รู้เลยไม่ตอบ
เรา19แล้วปัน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 
ความจริงถูกเปิดเผย
ฮัลโหล Are you hungry?
ถ้าเอง18ผมไม่30เลยอ๋อ
ตอบ
18จริงต้องโดนต่อก่อนนะถึงจะเรียกว่าอายุ18แล้ว <laughs> ตรรกะไหนของมันวะนะเอาไว้กลายเป็นผู้ชายละแปลงร่างด้วย
ใครเอาสมายไปตอกทีจะได้18ง่ายทำไมล่ะไม่ได้เจอกันนานเลยงานเยอะมากหาเพื่อน12ถึง14งับเตงเธอไม่ค่อยเล่นเลยไม่ว่างอ
หาเพื่อนอายุ120ปีขึ้นไป
อ๋อมาเรา290ปีเธอรับได้ไหมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> ยังมาไม่รู้อีกสบายได้สิ
ไทยถามพี่คุยอะไรกัน
ผมก็ไม่รู้
ไปสร้างบ้านกันเบื่อคนขี้โม้เฮเซนีใครบอกว่าคุยกับคุณเต็มไหม
เอาเงียบกันแล้วครับตอนนี้
คิดบทอยู่หรอพี่
แล้วจะคิดเพื่อ
เอานึกว่าแสดงยังไม่จบ
แสดงมันยังปลอมไม่เท่านิสัยน้องเลยนะเฮ้ยเอาว่ะ สมัยคนนี้มันเริ่มตอบโต้หรือเปล่าจากที่ยอมโดนบูลลี่มาตั้งนานนะจะเริ่มเห็นเขาสู้บ้าง
จ้า
ยังไม่เช้านี่อ๋อคนนี้พิมพ์จ้าอย่างเงี้ยเหรอ จ้าอ๋อยังไม่เช้ามันยังไม่จ้า
What
<laughs> ไม่ get ตอนแรกผมก็เกือบไม่ get
What อะไรตืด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 
นี่โดนช้อนไหมล่ะ
เธอมีสมองหรือเปล่าพิมพ์ไม่สมอายุหน่อยนะน้องครับปันพิมพ์ไทยกับอังกฤษคนก็อ่านได้อยากอวดว่างั้นแล้วมีไหมเอ่ยใช่จ้าอยากอวดเรียนจีนให้เก่งแล้วกันค่อยอวด
อ้าวไปภาษาจีนละสักพักคนนี้พิมพ์จีนมาครับโอ้โหอึ้งแน่นอน
ใช้แปลภาษาก็บอกว่าเหอะจบยังแสดงจบยังเอ่ย
เอาคุณอย่าเอาไปดิโอผมอ่านเนี่ยเดี๋ยวมันจบกำลังหาเรื่องอ่านอยู่
ไปนอนไปบอกตัวเองเถอะจับจุบอีป้า
จับจุบคืออะไร
ผู้ชาย
อ้าวสรุปอ้าวเขาเป็นผู้ชายเหรอ แล้วตอนนี้มันหายไปไหนแล้วอ่ะ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Speakerman ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
ปัน